ตัวนี้สตาร์ทไฟฟ้าครับ สายสตาร์ท มีไดสตาร์ทอยู่นี่ เครื่องจะตัวใหญ่กว่านิดนึง กับตัวสตาร์ทมือเองครับดึงเอง ดึงสตาร์ทแต่ดึงสตาร์ทจะสวยกว่า สภาพกริบเลย ตัวมีไดสตาร์ทจะ สีไม่สวยหน่อยแต่เครื่องฟิตเหมือนกันครับ เครื่องติดง่ายติดทั้งสองตัวครับ ลองมาดูก่อนครับ มีทั้งสองตัวเลย ตัวละ17,000ครับถ้าสองตัวผมลดให้30,000ครับ ถ้าเอาสองตัวให้30,000เลย ติดทุกตัวครับรับประกัน เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายครับ ต้องลองมาดูเองครับ เหมาเลยครับสองตัว30,000ครับ แยกตัวขอตัวละ17,000ครับ ครับผม